พบตัวคนไล่ลูกเมีย เขาทรายกาแล็คซี่ ลงแท็กซี่กลางทาง ลูกเมียถูกไล่กลางถนน ตามที่นายสุระแสนคำ หรือเขาทรายกาแล็คซี่ โพสต์ลงสื่อออนไลน์ กรณีที่ภรรยาและลูก ได้เรียกใช้บริการรถแท็กซี่ คันหมายเลขทะเบียน 7913 กทม จากโรงพยาบาลพญาไท 2 เพื่อให้ไปส่งที่พักด้านหลังโพไซดอน ซอยอินทามระ 47 และระหว่างทางผู้ขับรถให้ภรรยาและลูก ลงจากรถก่อนถึงที่หมาย เหตุเกิดเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2566 เวลาประมาณ 19:30 น.ล่าสุด กรมการขนส่งทางบก โดยกองตรวจการขนส่งทางบก ได้ติดตามตัวผู้ขับรถคนดังกล่าว คือนายสมชาติมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว โดยนายสมชาติได้ให้การว่ากรณีดังกล่าวเกิดจากการสื่อสารที่ไม่เข้าใจ ระหว่างเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลผู้เรียกรถ โดยได้แจ้งกับตนว่าให้ไปส่งผู้โดยสารที่ซอยอินทามระ 17 แต่จริงๆแล้วผู้โดยสารต้องการให้ไปส่งที่ซอยอินทามระ 47 ซึ่งตนมีธุระส่วนตัว จึงไม่สามารถไปส่งได้ แต่ทั้งนี้ขอยอมรับว่าไม่ได้ไปส่งผู้โดยสารถึงที่หมาย กรมการขนส่งทางบก พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของนายสมชาติเป็นความผิดฐานไม่ส่งผู้โดยสารณสถานที่ที่ตามตกลงกันไว้ ตามพระราชบัญญัติรถยนต์ พ.ศ. 2522 มาตรา 57 เบญจ ประกอบมาตรา 66/2 จึงได้ลงโทษเปรียบเทียบปรับในอัตราสูงสุดจำนวนเงิน 1,000 บาท พร้อมสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับรถเป็นเวลา 30 วัน และให้เข้ารับการอบรมเกี่ยวกับกฎระเบียบ และการบริการที่ดีเป็นเวลา 4 ชั่วโมง และบันทึกประวัติการกระทำผิดไว้ในระบบกรมการขนส่งทางบก หากมีการกระทำผิดซ้ำ จะดำเนินการเพิกถอนใบอนุญาตขับรถต่อไป